วันนี้ยังมีข่าวสารในรอบวันจากในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างอีกมากมายมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้แก่ข้าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่บริเวณเรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการจัดกิจกรรมเช้านี้กำแพงเพชรครั้งที่ห้าโดยมีนายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธี มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเมืองกำแพงเพชรและหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง ที่วัดบางประมุงจังหวัดนครสวรรค์นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์และหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนนำหน่วยแพทย์ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดนครสวรรค์เพื่ออำนวยความสะดวกสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนและเพิ่มช่องทางให้ประชาชนนั้นได้เข้าถึงบริการของทางภาครัฐได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ที่ห้องประชุมหลวงพ่อเพชรชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยพันเอกกฤษดาปานทับทิมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรฝ่ายทหารได้มีการร่วมกันประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยอดการพัฒนาสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงให้กับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตร นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้มีการเปิดกิจกรรมการประกวดข้าวเจ้าอร่อยเลื่องลือเมืองพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจังหวัดพิจิตรได้ร่วมกันกับคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าการเกษตร ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรได้จัดกิจกรรมขึ้นณศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรเพื่อสร้างมาตรฐานของคุณค่าข้าวเจ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดพิจิตรโดยส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจังหวัดพิจิตรนั้นผลิตข้าวเจ้าที่อร่อยมีคุณภาพตามมาตรฐานตรงตามความต้องการของผู้บริโภค นายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาคลิปวิดีโอการประกวดร้องเพลงรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยจากทั้งสิบอำเภอเพื่อที่จะพิจารณาคัดเลือกคลิปวิดีโอการประกวดร้องเพลงรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยของอำเภอเมืองพิจิตรเป็นตัวแทนการเข้าร่วมการประกวดการตัดสินร้องเพลงรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยของกระทรวงมหาดไทยต่อไป ที่ห้องประชุมประกายทองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เป็นประธานในการเปิดโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์และช่องทางการจำหน่ายพื้นที่ต่อเนื่องเพื่อนำเข้าแพลตฟอร์มการตลาดออนไลน์ครบวงจรสำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบยั่งยืนโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤษพล พันรัตนชัยผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรายได้และสวัสดิการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กล่าวรายงานและมีหัวหน้าส่วนราชการชุมชนกลุ่มวิสาหกิจในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรเข้าร่วมด้วย ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรในช่วงนี้คึกคักเพราะว่าเกษตรกรและกลุ่มสินค้าชุมชนได้นำของมาวางขายหลากหลายชนิดทั้งพืชผลทางการเกษตร ผักสวนครัวสินค้าจากกลุ่มอาชีพต่างๆมีประชาชนให้ความสนใจมาจับจ่ายซื้อของเป็นจำนวนมากในส่วนของตลาดเกษตรกรของจังหวัดพิจิตรนั้นได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อสัปดาห์สร้างความมั่นคงให้กับตลาดแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ทีมเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรได้ร่วมกันกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดพิจิตรและกรอมนพิจิตรออกตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนในตลาดร่วมเจริญสองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรตามโครงการพาณิชย์ลดราคาล็อตที่ ยี่สิบสาม รับตรุษจีนปีกระต่ายพร้อมกับกำชับให้ผู้ค้านั้นปิดป้ายแสดงราคาสินค้าและห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ปิดท้ายกันที่ห้างแมคโครนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดกิจกรรมตรวจตลาดสดเพื่อความปลอดภัยด้านอาหารในช่วงของเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสินค้าอาหารสดที่จำหน่ายในช่วงของเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดนครสวรรค์ในครั้งนี้ด้วย